เอาลุงฟื้นหอบอะไรมา
หอบบ้าน
หอบบ้านมาไว้ตรงนี้
หอบบ้าน นี่บ้านเรานะนี่
หอบบ้านมาไว้ตรงนี้ โอ้โหบ้านลุงฟื้นครับทุกคนลมพัดปลิวฮะ ต้องหอบมาหลบตรงนี้ก่อนฝนตกแรงเลย
บ้านหลังนี้ใครจะนอนก็ได้หมด
โอ้โห
บ้านหลังนี้
นะฮะ ฝนค่อนข้างตกแรงครับทุกคน ตอนนี้ ฝนตกแรงฝนตกแรง โอ้โหครับทุกคน ทุ่งนาลุงพลฝนตกแล้วนะครับเพราะฟื้นถึงกับหอบเต็นท์มาเลยครับทุกคน นี่ฮะเต็นท์แก ที่นอนแก
โอ้เจ้าของโซฟาของเรา
นี่ ยึดเลยครับยึดเลยครับตอนนี้ไอ้เจ้าไหนเนี่ย ยึดโซฟาเลยเนี่ย
ต้องตะแคงไว้ไหม ต้องตะแคงไว้หรือเปล่า
ลงไปเลยเจ้าของโซฟา
ไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย
ยึดเลยยึดเลย
เอาลงไป
โอ้โหเขาไว้ต้อนรับแขกเว้ย ลงมาก่อน
โอ้โหป้าไทยบ้าน
ไม่ยอมลง มันไม่ยอมลงทำยังไงเนาะ
ไม่ต้อนรับแขกไปไทยมา
นี่มันนอนอยู่กลางคืน
กลางคืนนอนนี่เหรอคะตา
เออ
โอ้โห สองตัวนี่ไม่ไหวเลยมีมาสามตัวครับทุกคน1 2 3นะตอนนี้ฮะ
ตัวนี้กลับบ้านตัวนี้กลับบ้านตัว
มาอยู่กับเราเนาะ ตัวนี้กลับบ้าน
นี้
เจ้าของเขามาถามหาบ่ฝืน
ว่า
มาถามหาเลยหมาข่อยไปไซมาถามเลย โอ้ นะฮะมันไม่ได้กินแล้วอยู่กับเรามันก็มาอยู่กับเราฮะ
อันนี้นี่ เราไปนอนที่ไหนมันจะตามไป
ในนานี่หรอโอ้น่ารักดีเนาะ
เออ
เรานอนอยู่นี่มันก็นอนอยู่เบาะนี่
เออ
ฉะนั้นจงคุมเบาะไว้ซะ
ชุมบอกไม่ใช่ โอ้มันนอนเฉยเลย โอ้มีหมอนด้วยเอา ที่พักแขนเป็นหมอนเลยนะ นอนสบายเลย
ยากันยุงอะห้อยไว้หันอันนึง ห้อยไว้นี่อันนึง
เออ
แล้วก็ห้อยไว้แล้วก็แล้วแหละ
ครับผม
บ่มาเยี่ยมเลย
อะไรครับผม
ยุง
อ๋อติดยากันยุง
ถ้าไม่จุดก็โอ้มาเยอะใช่ไหมพ่อฟื้น
ถ้าไม่จุดนี่ถ้าฝนตกวันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเหมือนกันครับ
บ่มีเลยยุงนะถ้าฝนตกวันนี้
เออ ถ้าฝนตกนี้ไม่มี มันมีลมด้วย เออแต่ถ้าไม่มีลมเนี่ยอยู่ยากเลยมั้ง
ถ้าฝนตกวันนี้ไม่มีเลยยุงอ่ะ
อืม
เพราะว่าปีกมันเปียก
ครับ
มันบินไม่ได้
โอ้เอาฟ้าเลี่ยมฟ้าเลี่ยม
ฟ้าเหลี่ยม
เออ เอาพ่อฟื้นเนี่ยเหลืออยู่อันเดียวเนี่ย
กินไหม
อ๋อเจ้าก็กินที่ล่ะ
โอ้ย
เออ ให้เจ้าได้น่ะ ข้าวต้มมัดนะฮะเอามาเมื่อเช้า ให้เรายูทูบเบอร์นะ
ด้วยนะเอาใส่รถอยู่เด้อ
เออใส่แล้วใส่แล้ว
นั่นนั่นห้อยอยู่ก็เลือก
เออเอาไปหมดแล้ว
เขาไม่กินแล้ว
เออเอาไปหมดแล้ว
เอาไว้จะนั่งอยู่
เอาไปห่อข้าวต้มนะฮะ เดี๋ยวแม่บอกว่าถ้าได้ข้าวต้มได้กล้วยมาอีกจะห่อเองรอบนี้ แกจะหาเวลาห่อเองแกบอก
นั่นตัวนั้นก็พ่อเรายังห้อยอยู่เลย
เออ แกบอกว่ารอบที่แล้วแกไม่มีเวลาแกให้เพื่อนแกห่อให้ แต่รอบนี้แกจะห่อเอง
โอ้ เอาไปรถคนกินอยู่เอาไปให้คนกินอยู่
เออ
เอามือบอกก่อน
เอาไปก็เยอะแล้วลุงฟื้นเยอะแล้ว เยอะแล้วเมื่อเช้าจะให้เขาไปว่าหลายวิได้4-5 วีพุ่นนะ แต่มันยังไม่สุก เออ มันยังไม่สุกเดี๋ยวเอาไว้สัก2-3 วันให้กล้วยสุกแล้วจะห่อมา จะห่อข้าวต้มมา เอาทุ่งนาลุงพลฝนตกครับพี่น้อง
ของกิน
เรา YouTube ก็ดีใจเนาะโน่นดูนะโน่นน้ำไหลลงถังสิ เป็นยังไงบ้าง
นอนได้ที่เก่า ครับเป็นเล็กมันแห้งแล้วล่ะ
ฮะ น้ำยังไหลลงน้อยอยู่นะครับทุกคน นะ ตกมาแรงๆเด้อจะได้ให้พี่น้องเรามีน้ำอาบนะ อาศัยน้ำฝนช่วงนี้ฮะ
ใจเขา
ฝนไม่ตกไม่มีน้ำอาบเด้
ต้องไปนั่นหรอกมันแค่อยู่ด้วย กำลังเต้นกำลังเต้น มาของเจ้าของ มานี่ตั้งแต่เถียงกับท่านดื้อนะมันอยู่ตลอดมันนอน
นี่ฮะอาหารการกินมะม่วงเนี่ยโอ้ช่วงนี้ เยอะฮะ ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแก้วบ่นี่นะ มะม่วงแก้วนะทุกคน
เออถูกต้องมะม่วงแก้ว
เออ น่าจะเป็นไผ่เอามาครับพ่อยายนิ่มเนี่ย
ของคุณนี่
พ่อยายนิ่มเอามา พ่อฟื้นพ่อยายนิ่มเอามาจากนาเนาะ เอามาฝากเอามาตอนครับ เอามาฝากเอามาตอนให้เรา ฝนก็ยังตกอยู่ครับทุกคน นะฮะ
มันคือเก้าที่อายุมีอะไร
นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ เมื่อเรื่อง บักแก้วพี่น้อง มันมีคนกินอะไร สมเนาะใครจะกิน
ไม่มานั่งไว้เรื่องอะไร
เดี๋ยวมาเนาะแม่เนาะเออลบก่อนลบก่อน
ตอน
ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนวันนี้บรรยากาศทุ่งนาลุงพลฝนตกหนักครับ แล้วก็ผมก็มาหาบ้านเช่าไม่ได้ครับวันนี้ผมนัดกับเจ้าของบ้าน ไปแล้วเขาบอกว่าให้คนอื่นเช่าแล้ว วันนี้เลยไม่ได้บ้านเช่าฮะ สรุปทำเลทองที่นี่ไม่มีแล้วเต็มหมดแล้ว นะฮะถ้ามาอยู่ก็คงต้องหาเอาบ้านส่วนตัวมากางนอนแถวนี้แหละนะ เต็มหมดแล้วครับไม่มีที่ว่างเลยนะครับ บ้านเช่านอกจากจะไปนู่นนะฮะจากตรงนี้ไปอีกประมาณ10 โล15 โล20 โลถึงจะมีแต่ในเอเรีย นะที่ลุงอยู่แถวนี้เต็มหมดแล้วอย่าไปหาในบ้านเช่า ไม่มีแล้วนะครับใครมาได้บ้านเช่าถือว่าโชคดีนะครับมาแล้วได้เลยถือว่าโชคดีแต่ว่าวันนี้ทั้งที่ผมมาก่อนเพื่อนนะชะล่าใจไง แล้วเมื่อวานผมก็โทรไปคุยนะครับบอกว่าเดี๋ยว เมื่อวานเนี่ยเสี่ยบอยแกเมียแกไปธุระไม่มีคนเฝ้าร้านถ้าไปคุยกันแต่เมื่อวานเนี่ยจบแล้ว เมื่อวานเนี่ยก็คือ โทรไปบอกเขาว่าจะเอานะครับเขาโอเค แต่ไปไม่ได้นะครับแต่วันเนี้ย ไปแล้วนะครับเขาบอกว่า เต็ม <laughs> เลยไม่ได้บ้านเช่าตอนนี้ฮะทำเลทองไม่มีแล้วตอนนี้ฮะที่ทุ่งนาลุงพล
ครับผม
เต็มหมดแล้วนะฮะ
ครับยังไงก็ ฝากด้วยทีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นยูทูบนะ
ใครจะมาหาบ้านเช่ายูทูบเบอร์เราตอนเนี้ยนะต้องไปไกลกว่านี้นะ ใน area บริเวณใกล้นาลุงไม่มีแล้วนะครับเต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วฮะน่าแปลกมากเลย ผมเนี่ยไปตะเวนหาเต็มหมดนะฮะ
ที่ดีนะที่มา
ทั้งที่มาก่อนเพื่อนด้วยไม่หาไงมาแต่ไม่หาไง พอ เขา มั่นใจว่าจะมาอยู่เดี๋ยวไปหามันเต็มหมดแล้ว รับปากกับตุมตามอย่างดีว่า เดี๋ยวอยู่กับพี่พี่จองโทรจองกับเขาแล้วเขาโอเคกับพี่แล้วเดี๋ยวได้บ้านแน่นอน
ผลสุดท้าย
นะครับ ผลสุดท้ายไปแล้วเขาบอกให้คนอื่นไปแล้ว นะไม่ได้บ้านนะฮะ
บ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่ มีไหม
ไม่ได้บ้านเขาบอกว่าที่โทรคุยกันเขาบอกโอ้จอดรถได้5
ไม่ได้ไปหาดู
คัน 6 คันเลย
ว่า
บ้านเนี่ยอยู่ได้หลายคนนี่ได้เป็น10 คนอยู่ได้ไม่จำกัดครับว่าคุณจะเอาใครมาอยู่ก็มาอยู่ได้นะ ผมก็โอเคผมยิ้มเลยนะเพราะว่าโอ้งั้นเอาเพื่อนเรามานอนด้วยก็ได้นะครับ แต่พอเข้าจริงๆเต็มแล้วนะครับ ไม่มีบ้านเช่าแล้วนะครับ นะอย่างวันนี้พ่อนิ่มก็ต้องไปหาบ้าน เอาบ้านส่วนตัวมานะครับทุกคน เอานี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับทุ่งนาลุงพลฝนตกครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม